แน่นอนค่ะ นี่คือสคริปต์สำหรับคลิปสั้นเกี่ยวกับปลูกสมุนไพรไทยไว้ใช้เอง ฉากเปิด ภาพสวนครัวเล็กๆ ที่มีสมุนไพรหลายๆ ชนิด ปลูกอยู่ในกระถางหรือแปลงผักขนาดเล็ก เสียง สดใสเป็นกันเอง เฮ้ ใครอยากสุขภาพดีแบบง่ายๆ แถมประหยัดเงินในกระเป๋าบ้าง ยกมือขึ้น ภาพซูมไปที่สมุนไพรแต่ละชนิด เช่น โหระพา ขิง ตะไคร้ กระเพรา เสียง วันนี้เราจะมาแชร์เคล็ดลับเด็ด ปลูกสมุนไพรไทยไว้ใช้เอง บอกเลยว่าเลิศ เพราะนอกจากจะสดสะอาดปลอดภัยแล้ว ยังมีสรรพคุณดีๆ เพียบ ภาพกราฟิกหรือข้อความสั้นๆ ขึ้นมาบนจอ สรรพคุณของสมุนไพรแต่ละชนิด เช่น กระเพรา แก้หวัด ตะไคร้ ไล่ยุง ขิง แก้ท้องอืด เสียง อย่างกระเพราเนี่ยแก้หวัดได้ดีสุดๆ ตะไคร้ก็เอาไปไล่ยุงได้แบบธรรมชาติสุดๆ ขิงก็ช่วยลดอาการท้องอืด แถมยังมีสมุนไพรอีกเพียบที่ช่วยดูแลสุขภาพของเรา ภาพวิธีการปลูกสมุนไพรอย่างง่าย เช่น การปักชำ การเพาะเมล็ด หรือการดูแลรดน้ำ เสียง ที่สำคัญคือปลูกง่ายมาก ไม่ต้องมีพื้นที่เยอะ แค่กระถางเล็กๆ หรือแปลงผักข้างบ้านก็เอาอยู่ แถมยังดูแลง่ายสุดๆ รดน้ำบ้าง พรวนดินหน่อย รับรองงอกงามแน่นอน ภาพกำลังเด็ดสมุนไพรมาทำอาหาร หรือเครื่องดื่ม เช่น ต้มยำ น้ำขิง ชาสมุนไพร เสียง แล้วพอน้องสมุนไพรของเราโต ก็เอามาทำอาหาร เครื่องดื่มได้หลายๆ เมนู ประโยชน์เยอะแถมอร่อยด้วยนะจะบอกให้ ฉากจบ ภาพรวมของสวนสมุนไพร แล้วใบหน้ายิ้มแย้มของผู้พูด เสียง เห็นไหมล่ะ ปลูกสมุนไพรไทยไว้ใช้เองเนี่ย มันดีต่อใจ ดีต่อกาย แถมยังดีต่อเงินในกระเป๋าอีกด้วย อย่ารอช้า รีบไปหามาปลูกกันเลย รับรองชีวิตดีๆ แน่นอน ข้อความขึ้นบนจอ ติดตามเคล็ดลับดีๆ ได้ที่ชื่อช่องหรือเพจของคุณ #สมุนไพร ปลูกผัก สุขภาพดี ประหยัดเงิน เคล็ดลับเพิ่มเติม ใช้เพลงประกอบที่สดใส สนุกสนาน และเข้ากับบรรยากาศ ใส่เสียงเอฟเฟกต์เล็กน้อย เพื่อเพิ่มความน่าสนใจ ตัดต่อภาพให้กระชับ รวดเร็วและน่าดึงดูด ใช้สีสันสดใส เพื่อให้คลิปดูมีชีวิตชีวา อย่าลืมใส่โลโก้ช่องหรือเพจของคุณ เพื่อสร้างการจดจำ หวังว่าสคริปต์นี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้ามีอะไรให้ช่วยเพิ่มเติมบอกได้เลยค่ะ